ไซโบตัวเร็ว
ฮะ
เฮ้ยไซโบตัวเร็ว
ไซโบคืออะไร
ไซใหญ่
มาแล้ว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 ขี้เกียจขี้เกียจเราถ่ายทอดสดกันเลย ดูได้ปลามันจะกินกันป่ะท่านผู้ชมวันนี้เดอะฟิชชิ่งคนรักปลารายงานตัวครับ เราได้มือดีจากพระนครเหนือ พระนครนะครับมาเลยเนี่ย ของของแท้ของแท้ โอ้ย เมื่อวานจะเอาของเขาทิ้งซะแล้ว
เออนายเหยื่อให้เขาหน่อย
อืม อืมสวัสดีครับนานๆท่านผู้ชม เดอะฟิชชิ่งคนรักปลาช่องนี้ครับรายงานตัว ปลาปะล่ะ ฮะ
มาดิ
โอ้โหเอาแย่บันเทิงไงวันนี้ผมมานั่งภาคนะผมได้มือดีจากพระนครมา ผมมานั่งภาค ระดับปรมาจารย์ไปซื้อตักหมอ
เราเก็บแต่แว้นอย่างเดียวเลย ปู่ยกก็ได้มั้ง
ตักมาทั้งวันจะไม่ยกแล้วจะเดินมาทำไม มา วันนี้ทั้งวันแล้วเนี่ย วันคนเดียว ปลากี่ตัวโลเนี่ย
สามสิบ ใช้ปลาสามสิบตัวเลย
อือหือมาแล้วครับนะนะท่านผู้ชมมาเรื่อยๆเช้านี่เดือดเลย
ดีนะ
น้านี่เฉียดตลอดเลย คนเดียวเลยวันนี้ สุดยอด
เที่ยง
นะกล้วยน้าไม่กินใช่ไหม
กินแล้ว
ผมทำเหยื่อเลยนะ
เฮ้ยไม่เอา
ผมเสียดาย
ไม่เอาไม่เอา
ใส่ไปถังเหยื่อเลยนะ
เดี๋ยวเย็นกิน
ไม่ได้นี่มันกินไม่ได้แล้ว เดี๋ยวผมจะ กล้วยหอมสูตรเหยื่อ โอ้ย อืม อืม โอ้โห ยังไม่มีเมื่อกี้มีมีคนรับชมอยู่ครับนะเมื่อกี้นี้ ไหนผมไลฟ์สดตรงไหนวะเนี่ย แชร์ไม่ได้แชร์ไงวะเนี่ย แชร์ไลฟ์สดยังไง มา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  ตัวนี้ก็ ไม่พักเบรกเลย กินข้าวกินปลากันแล้วครับ มันไลฟ์ทั้งวันไม่ได้หรอก เดี๋ยวหมายนะชายเขาแตก เอาโดนอีกแล้วเป็นไงเป็นไง อืม เป็นไงครับ
ตึงตึง
หมวกเอาวะ ไม่ต้องเอาอะเงี้ยเราอะ อืม
กำลังที่จะร่วมอยู่ที่จะเอาหมวก ดึงเหยื่อหนักเหยื่อ
อืม
ต้องตีลงไปเลย ปลามาซ้าย เหยื่อ
แล้วปลาล่ะ
ปลาหนักตัวเท่าเหยื่อ
นู่นบอกด้วยนะขายสดอยู่
ปลาไม่หนักตัวเท่าเหยื่อ
นี่ มาอีกแล้วมาอีกแล้วมากันเรื่อยๆ
เกียร์
น้องตีรถ แล้ว นี่ปลานิลนะครับบางพระมากันเรื่อยๆนะ กันเรื่อยๆ อืม นี่ครับเหยื่อที่ใช้นะครับเหยื่อผสมตกนี่ครับเหยื่อน้าไก่นะครับซุปเปอร์เบส ง่ายมากผสมน้ำแล้วตกได้เลยนะครับเนี่ย สั่งจองได้กันที่ร้านน้าไก่เพื่อนตกปลานะครับ นี่เราลงเบ็ดกันหกคัน คันให้ดูบรรยากาศเมื่อวานนี้ ฝนตกนะวันนี้ไม่มีวันนี้แดดดีแดดดี แดดดี เมื่อวานฝนตกวันนี้แดดดีมากเลย โอ้ท่านไตซื้อตักมอ ใครซื้อเหยื่อไปแล้วไม่กินบอกนะครับเนี่ยเดี๋ยวจะส่งไปปั่น
เอามาคืน
อ่าเอาช็อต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 
ใครซื้อใครซื้อเหยื่อไป ไม่กินแล้วเอามาคืนนะ
ใช่ เดี๋ยว โดนอีกแล้วไม่โดนอีกแล้ว
ไม่โดน เออรอบนี้
ดูบรรยากาศ ยังไงยังไง
โดนว่ะตัวนี้นึงอ่ะ
ฮะ ดูนะนะดูดู
น่าจะเป็นตะเพียนตัวแรกของวันก็ได้
เฮ้ยตะเพียนได้มาแล้ว
อะไร
ใช่ตะเพียนได้มาแล้ว
ยกตัวนะ
ยกดิปลาอะไรอ่ะ
อันนี้เนี่ยตัวนี้
ไม่เล็กนะ วัน
มันปากเกลือ
เออวันนี้ได้กล้องได้กล้อง มือกล้องมือดีเลยนี่นี่ ลงถังลงถัง
จับนะอย่างการทำ
อืม โอ้โหนี่มุมกล้องสวยมาก อืม เรื่อยๆ อืม เฮ้ยเบ็ดตัวนี้มันใหญ่จังวะ
นะแต่ทำเบอร์จุดแปดก็ดู
ดีๆ
ตำรวจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมไม่ไป
โอ้ดูท้องฟ้าดูท้องฟ้าดูบรรยากาศเนี่ย เป็นไงเป็นไง เอ้ยวันนี้วันหยุดนะทำไมคนน้อยเนาะคนจะไปเที่ยวมั้ง หยุดถึงวันจันทร์เลยเหรอ โอ้โห อืม
น้ำง่ายแต่การ
โอ้ย อื้อหือยังไงนะ
ไปเจี๊ยบ
ปั่นเจี๊ยบไปเหรอ
เย่
เป็นไงปลาวันนี้เป็นไงเมื่อเช้าจัดเนาะใช่ไหมนี่นี่มันมีนี่อยู่เนี่ยเลเล
เอาเลยผมกินขนม
ร้อน
ไอ้นี่นะ โทรศัพท์น้าไปไหน
ก็อยู่ในนั้นน่ะนะ
เปิดดิเปิดเปิดเปิดเฟซนะดิ เห็นเห็นผม ดูเฟซนะก็ดูเฟซผมนะ
เออ
ดูในเฟซอะ ตอนนี้ตอนนี้
ยังไงกำลังกดเข้าไปดู เสร็จแล้ววะ
มัน
อ๋อแชร์อยู่
เออกดอยู่
เฮ้ยลมมาวะ
นั่นแหละเปิดไปเลย ปอด โดนไหมสายอ่ะ
คืออะไรวะ อ๋อที่หายแล้ว
อืม เดี๋ยวบายบาย ตอนนี้ลองลองมาก่อน แหมเมื่อเช้าได้แบบแบบตัวใหญ่นะสายดันโลเนาะ
เออ
อืม นี่คนน้อยน้อย
อืม
โอ้มันคนน้อย
ตรงเนี้ยนะ
อืมวันนี้คนน้อยนะ
แล้วฝนตกด้วย
เนี่ยเมื่อวานป่านนี้กำลังกระหน่ำเลยนะ แบบ กำลังตกเลยฝนนะเมื่อวานเนี่ย
ใบมันขึ้นเลยนะ
หืม
ใบมันขึ้นนะ
เราทอถ่ายทอดสดให้ดูเลยว่าเราตกกันจริง
ไม่มีฝุ่น
เออได้ปลากันจริงๆ ไอ้บ่อสองร้อยไร่อ่ะ เห็นนักไก่เคยไปใช่ไหม บาง
มองแล้วได้ไหนนะ
บางน้ำเปรี้ยวอะไรนะผมเลยผมยังไม่เคยไปเลย
ยังผมก็ยังไม่เคย
เออ แต่มันหยุดมันเปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์นะใช่ปะ
ไม่แน่ใจ
เออเปิดศุกร์เสาร์นะคาริมซ้ายมือ
แอบไปดิ แอบไปดิ
ผมบอกเฉยๆกดยังไม่รู้
เอาแยะ เอาแยะ อากาศเขาดีเลยนะ
บรรยากาศดีดี เพิ่งจะเงียบอยู่เนี่ย ดูกันยาวๆเลยนะครับ อายาวให้ปื๊ดเลยยาวปื๊ดไปเลย เอ้ย
บ่ายสามบ่ายโมงครึ่ง
เฮ้ย
พักยกเหรอ
พักยกที่ไหนอ่ะ
อะไรนะ
ไม่มีผมจะทำอะไรผมจะดูเหยื่อ
เพราะว่าพักยกเหรอปลาพักยก
มันไม่ใช่หน้าที่ผมตรงนั้น เดี๋ยวผมจะทำเหยื่อ นี่นะเนี่ย โอ้ย เหยื่ออะไรอ่ะ
นะอะไรมาผสมอีกแล้วนะนะ
ผสมที่ไหน เหยื่อโอ้โหเหยื่อ ตึงมือดีจังเลยเหยื่อเหยื่อเนี่ย มันยังไม่กินก็ เดี๋ยวเพิ่งดูเลยนะนะเดี๋ยวมันกินแล้วค่อยดู <laughs> ไม่กล้าตรวจหวยอ่ะมันเยอะจัด ถ้าไม่ถูกก็ทำใจไม่ได้ ก็จิ๋วตะกอจิ๋ว
เฮ้ยนะ
ว่า
โทรศัพท์นะ
ทำไม
โทรศัพท์นะ
ให้โทรมาเนาะ เออ แป๊บนึงนะหาตรงไหนวะ
ครับ
ครับ
มาตกปลาปะเนี่ย
อยู่บนแพเนี่ยผมส่งอันนี้ไปให้เฮียนะกดดูได้เลยเนี่ยตอนเนี้ย
ทำไม
อ่าผมไลฟ์สด
ถ่ายทอดสดเหรอ
ครับ เพิ่งจะเงียบเพิ่งจะ
เป็นไงอ่ะกินดีไหม
พักแค่มาเช้าโอเคแล้ว ให้สักเท่าไหร่ยี่สิบต้องมียี่สิบแล้วล่ะ ยี่สิบตัวนะ มีไซมีไซส์ดโลไปตัวหนึ่ง
ไอ้นินนะ
ปลานิลครับ อยู่ไหนครับเนี่ย
นะ
อยู่ไหนครับ
อยู่บ้าน ดูมวยอยู่
อ๋อ <laughs> ครับครับ นี่แหละเดี๋ยวเย็นๆเนี่ยคือ เนี่ยผมไลฟ์สดดูให้ให้ดูอยู่ ในในช่องนะครับ
เออ
ครับ
ว่าจะ วิ่งไปรับซื้อปลาหน่อย
โอ้ปลาน้อย
ปลาปลาเกลือ
ปลาเกลือ
แต่มันกินดีก็โอเคอะ
มันก็กินมันก็ไม่เหงาอ่ะ
รวมๆแล้วแม่ง
มันก็เพิ่ง
รวมๆแล้วมันดีกว่าปลาใหญ่
เออเพิ่งจะเงียบเมื่อกี้เนี้ย สักพักเนี่ยตอนตอนบ่ายเดี๋ยวเงียบแล้วล่ะเดี๋ยวรอดูช่วงบ่ายๆอีกรอบนึง
แล้วเมื่อเมื่อวานกินช่วงไหนไม่กินทั้งวัน
ก็ช่วงนี้ก็ไม่กินนะเมื่อวานเนี่ย
อ้าว
เมื่อวานก็ได้ตั้งสามสิบห้าตัวนะแต่ตัวไม่ค่อยโตเท่าไหร่
เมื่อวานเมื่อวานน่ะเหรอ
ครับเมื่อวานคนเดียวเลยมั่วซั่วไปหมดเลย ครับวันนี้มากันนะแจ็คอยู่
เอาน้าแจ็คไปด้วย
ครับ
โอเคโอเค
นึก ครับ เป็นไงนะเงียบกันเหรอ
ถามมันอายกล้องนะหรือเปล่า
ไม่รู้ปลาหรือคนก็ไม่รู้ บรรยากาศดีดีลมก็เย็นดีโอ้โหแบบเข้า
นอนดีกว่า
เฮ้ยไม่ได้นี่
อะไร
โดอายเข้ามาเนี่ย
นอน
นอนเดี๋ยวผมถ่ายคลิปนอนเลยนะนะ นะ
ไม่เอาไม่เอาไม่กิน
เอออะไรของมันวะ
กิน เนี่ยกินไหมนี่ไง อะไรวะ
ปิ้งข้าวเหนียวเหรอ
เออนี่อย่าหมูกันนะเอาไม่กินอ่ะ
วันนี้กินดิกินได้หมดอ่ะ
มันปิ้ง
อย่ารับชมก็นะนะนะอย่าปลากินเฮ้ยกดเข้ามาดูกันใหม่ <laughs> นี่พักเบรกพักเบรกมาพักเบรกก่อน ช่วงนึง อยากหว่านแหทำไงอ่ะ
อืม
อืม คุณจีปลากินแล้วก็ไม่แล้วก็ไม่ไหล ปลาไม่กินแล้วจะให้ดู แล้วเหรอ
อ่า
เอาแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวปลากินแล้วเดี๋ยวไลฟ์ให้มาให้ดูใหม่ดีกว่า
อยู่ดีก็เงียบ
เออ